ให้เราจำหน่ายบ่อใหญ่แล้วเราก็จะ จับแยกออกไปนะคะ คล้ายๆคัดนะคะ หรือว่า ภาษาบ้านเราคือใส่กระชังไว้เนาะ ภาษาโดยสมบูรณ์ของบ่อนี้คือมีผักบุ้งมีผักเยอะนะคะ ก็เลยลงปลาตะเพียนเป็นลูกนะคะ ลูกปลาตะเพียนกับปลานิลนะคะ เพื่อให้เราจำหน่ายบ่อใหญ่แล้วเราก็จะ จับแยกออกไปนะคะ คล้ายๆคัดนะคะ หรือว่า ภาษาบ้านเราคือใส่กระชังไว้เนาะ ภาษาวันนี้ฟ้าใสยังขนาดฟ้าคักคัก ไม่ไหวค่ะ เข้าบ้านก่อนนะคะ เราทำได้แค่ตอนมืดนะคะ ดูท้องฟ้าบ้านเรา บรรยากาศ 5 โมงนะคะ เมื่อก่อนที่ผ่านมานะคะ ที่เลี้ยงจะซื้อที่บริษัทที่เขาเพาะนะคะ ก็ประมาณตัวละ4 บาท 5 บาท แต่เราก็ดูตามสถานที่มาจ้า เป็นจุดๆนะคะเพราะเขายังเล็กอยู่ ก็รอนู่นแล้วค่ะ ว่าจะเอาปูนไดโลไมต์มาลงให้ ของบ่อหลังบ้านนะคะ นี่ ถ้าสมมติจำหน่ายตัวนี้เราก็จะ ทำการ 5 โมงเย็น นู่น ลุงโพเจ้าของกิจการ ประมาณนิ้วโป้งนะคะ ที่ลง ก็ ลูกปลาตัวละนะคะ ถ้าเฉลี่ยนะคะ จะตากแดดเยอะมากนี่ นะคะ บรรยากาศขออยู่ในร่มแป๊บหนึ่งนะคะ เกษตรกรก็ไม่ไหวนะคะ ความเกษตรกรไม่ไหว อีกนิดนึง เป็นลูกปลานะคะ ดูท้องฟ้าบ้านเรา บรรยากาศ 5 โมงนะคะ ปูนขาว เพราะว่า ด้วยสภาพน้ำคือ ฝนตกด้วย ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ทุกคน วันนี้ฟ้าใสยังขนาดฟ้าคักคัก ไม่ไหวค่ะ เข้าบ้านก่อนนะคะ เราทำได้แค่ตอนมืดนะคะ ประมาณนิ้วโป้งนะคะ ที่ลง ก็ ลูกปลาตัวละนะคะ ถ้าเฉลี่ยนะคะ จะให้เราจำหน่ายบ่อใหญ่แล้วเราก็จะ จับแยกออกไปนะคะ คล้ายๆคัดนะคะ หรือว่า ภาษาบ้านเราคือใส่กระชังไว้เนาะ ภาษาประมาณนิ้วโป้งนะคะ ที่ลง ก็ ลูกปลาตัวละนะคะ ถ้าเฉลี่ยนะคะ อ๋อจริงๆไม่มีเจตนามาให้อาหารคุณนะคะเหลือจากไอ้นั่น เหลือจาก บ่อหลังบ้านเนาะ ก็เลยเอามาให้พี่ โอ้รู้ตัวนะคะดูสิคะนี่ เห็นปะ นี่ ก็มีปลานิลนะคะ บ่อโดยสมบูรณ์ของบ่อนี้คือมีผักบุ้งมีผักเยอะนะคะก็เลยลงปลาตะเพียนเป็นลูกนะคะ ลูกปลาตะเพียนกับปลานิลนะคะ เพื่อ ดูท้องฟ้าบ้านเรา บรรยากาศ 5 โมงนะคะ นี่มาจ้า เป็นจุดๆนะคะเพราะเขายังเล็กอยู่ 5 โมงเย็น นู่น ลุงโพเจ้าของกิจการ นะคะ ที่เราบอกว่าเราจะเพาะนะคะตอนนี้เราร้อนนะคะขอขยับไปนิดนึง บรรยากาศสกลนคร ถึงแม้ฝนนี้แล้วตากนะคะ ตากแดดนานเหมือนกันนะคะจะตกนะคะแต่ก็จะร้อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เขาจะรู้ตัวหรือเปล่าเนาะมาดูสินะ5 โมงเย็น นู่น ลุงโพเจ้าของกิจการ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะประมาณนิ้วโป้งนะคะที่ลง ก็ ลูกปลาตัวละนะคะถ้าเฉลี่ยนะคะ โอ้รู้ตัวนะคะดูสิคะนี่ เห็นปะ นี่ ก็มีปลานิลนะคะ บ่อ อันนี้ที่เราทำคือหลังเลิกงานนะคะ ไม่ใช่เราทำ ในวันปกติอาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์หรือตื่นเช้านะคะนี่แล้วตากนะคะ ตากแดดนานเหมือนกันนะคะ ทำการ ขายต่อนะคะคือปล่อยลงเลยนะคะ รอแป๊บนึงนะคะทุกคน นะคะปูนขาวเพราะว่า ด้วยสภาพน้ำคือ ฝนตกด้วย ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะทุกคนเท่าไหร่20หรือ30 สตางค์อะไรประมาณนี้นะ <laughs> เหลือไว้ ก็ถือว่าไม่แพงนะคะปีนี้ไม่ได้ซื้อตัวนะคะ ที่เราบอกว่าเราจะเพาะนะคะ ตอนนี้เราร้อนนะคะขอขยับไปนิดนึง บรรยากาศสกลนคร ถึงแม้ฝนมาจ้า เป็นจุดๆนะคะเพราะเขายังเล็กอยู่ นู่น ไป เมื่อก่อนที่ผ่านมานะคะ ที่เลี้ยงจะซื้อที่บริษัทที่เขาเพาะนะคะ ก็ประมาณตัวละ4 บาท 5 บาท แต่เราก็ดูตามสถาน ทุกคนมาดูกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่3ที่เราจะ ให้อาหารลูกปลาหลังบ้านเรานะคะนี่บ่อติดกับบ้านเลยนี่มาจ้า เป็นจุดๆนะคะเพราะเขายังเล็กอยู่ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ทำการ ขายต่อนะคะคือปล่อยลงเลยนะคะ เราแป๊บนึงนะคะทุกคน นะคะปูนขาวเพราะว่า ด้วยสภาพน้ำคือ ฝนตกด้วย ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะทุกคนประมาณนิ้วโป้งนะคะที่ลง ก็ ลูกปลาตัวละนะคะถ้าเฉลี่ยนะคะ จะให้เราจำหน่ายบ่อใหญ่แล้วเราก็จะ จับแยกออกไปนะคะ คล้ายๆคัดนะคะหรือว่า ภาษาบ้านเราคือใส่กระสังไว้เนาะ ภาษาให้เราจำหน่ายบ่อใหญ่แล้วเราก็จะ จับแยกออกไปนะคะ คล้ายๆคัดนะคะหรือว่า ภาษาบ้านเราคือใส่กระสังไว้เนาะ ภาษาโดยสมบูรณ์ของบ่อนี้คือมีผักบุ้งมีผักเยอะนะคะก็เลยลงปลาตะเพียนเป็นลูกนะคะ ลูกปลาตะเพียนกับปลานิลนะคะ เพื่อให้รุ่นพี่กินหน่อยหนึ่ง จริงๆเป็นอาหารปลาเป็นอาหาร เท้าหัวนิ้วโป้งมือนะคะ มีทั้งปลานิลปลาตะเพียนขณะนี้ โอ้วันนี้ร้อนนะคะ นี่มาจ้า เป็นจุดๆนะคะเพราะเขายังเล็กอยู่ให้เราจำหน่ายบ่อใหญ่แล้วเราก็จะ จับแยกออกไปนะคะ คล้ายๆคัดนะคะหรือว่า ภาษาบ้านเราคือใส่กระสังไว้เนาะ ภาษา <laughs> กินกัน ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่าน AI นะคะ <laughs> กินกัน ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่าน AI นะคะถ้าสมมติบ่อนี้หมดเนาะ สวยงาม นี่หมายถึงว่า เลี้ยงเพื่อ ทำมาหากินจริงๆค่ะมาเร็ว นี่เป็นลูกนะคะเป็นลูก ตากแดดเยอะมากนี่ นะ บรรยากาศขออยู่ในร่มแป๊บนึงนะคะ เกษตรกรก็ไม่ไหวนะคะ ความวุ่นนะคะที่เราบอกว่าเราจะเพาะนะคะ ตอนนี้เราร้อนนะคะขอขยับไปนิดนึง บรรยากาศสกลนคร ถึงแม้ฝนนะคะที่เราบอกว่าเราจะเพาะนะคะ ตอนนี้เราร้อนนะคะขอขยับไปนิดนึง บรรยากาศสกลนครถึงแม้ฝน 5 โมงเย็น นู่น ลุงโหเจ้าของกิจการ ประมาณนิ้วโป้งนะคะที่ลง ก็ ลูกปลาตัวละนะคะถ้าเฉลี่ยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ที่เราบอกว่าเราจะเพาะนะคะ ตอนนี้เราร้อนนะคะขอขยับไปนิดนึง บรรยากาศสกลนคร ถึงแม้ฝนกึ่งธรรมชาติชัดเจนไม่ได้ธรรมชาติธรรมดานะชัดเจนไปเลย <laughs> แต่บ่อกลางบ่อเถิดไปนี่ยัง ให้อาหารนะคะให้ <laughs> กินกัน